ทุกคนถ้ามาแนวนี้ไม่ต้องแปลกใจเป็นคลิปเกี่ยวกับการกินแน่นอนอีกแล้วนะคะ ป้ายยาการกินแบบของอร่อยอีกแล้วกินจุกจิกอีกได้มาทั้งหมด
แล้ว
6 อย่างเดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่เลย ก็คือน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ
นี่
นี่ทุกคนกล้วยเบรกแตกแต่ฉันน่าจะเบรกแตกก่อน เพราะว่าชอบกินมากมันเป็นอะไรที่แบบทานเพลินมากๆเลยค่ะกล้วยปาปริก้า
กล้วย
โอ้โหสีสันแบบเข้มข้นมากอะแล้วก็อันนี้ค่ะ กล้วยอบเนยถุงใหญ่มากทุกคนแล้วแบบทางร้านแพ็คมาอย่างดีเลยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมีแบบมีงานะคะ เป็นโรแบบนี้น่ากินสุดๆถุงใหญ่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนในบ้านได้เลยถุงนึงเนี่ยก็คือแบบกินได้ทั้งบ้านนะถุงใหญ่มากพลาดไม่ได้แล้วอันนี้คือของชอบส่วนตัวด้วยมั้งฟักทองทอดกรอบแล้วมีงาเธอทานเพลินแน่แล้วที่มันเป็น signature ของทางร้านที่อยากแนะนำนะคะ เป็นเผือกเส้นแบบนี้เลยจ้า เส้นเรียงสวยน่าทานมากเลยนะทุกคน รสชาติเดี๋ยวเราจะมาชิมแต่ละตัวแต่ละคลิปเป็นแยกๆไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้ใส่พิกัดร้านให้ก่อนสามารถเข้าไปอุดหนุนได้เลยนะคะ ทางร้านมีหลายแบบแล้วก็หลายไซส์มากๆน่าทานทุกอันเลยใครที่แบบอยากได้ขนมไปฝากญาติๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ หรือว่าเอามาแบ่งขาย เขาก็จะมีถุงใหญ่ด้วยนะ เอามาแบ่งขายได้ เอาไปทำบุญได้ เอาไปแจกเด็กๆ หรือว่าอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ทุกคนแนะนำเลย เนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาชิมให้ดูนะ ว่าแต่ละอันรสชาติเป็นยังไงร้านค้าอยู่ใต้คลิปนะคะ
ไง
ไปแล้ว